ที่ผมติดใจอยู่คำหนึ่งอ๋อเซ็นได้ก็ยกเลิกได้ครม.ประชุมกันมาแล้วบทบาทนายกหรือบทบาทของครม.ที่ไปพูดเรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ
เกิดวันหนึ่งผมเป็นครม.
อืม
แล้วผมไปเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างที่คนไทยตั้งคำถามแล้วดูกระแสมันแรงมากผมบอกอ๋อเซ็นได้ก็ยกเลิกได้ประเทศที่มาเซ็นกับเราเห็นเข้าอ้าวเล่นขายของเหรอวะนอกจากนั้นเนี่ยคือการจัดวางบทบาทของตัวเองในเวทีโลกในฐานะนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินต้องคิดให้เยอะกว่านี้ในการพูดทุกประโยคที่อาจถูกตีความ
อืมใช่
อืม
ว่า represent ของประเทศเราในฐานะผู้นำสูงสุดกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย
อืม
อือฮึ
ซึ่งคุณอนุทินทำอะไรที่แบบ ทำไมพูดอย่างนั้นวะ
อืม
อืม
หลายครั้งแล้วนะ
อืม
หรือการที่มีท่าทีแบบอ๋อเอาเข้าครม.แล้ว คือคนในครม.ก็เริ่มทยอยออกมาตอบแล้วนะว่าอ๋อเข้าประชุมแล้ว คือเนื้อหาเนี่ยลองนึกภาพนะครม.บอกว่า คำนึงถึงทุกอย่างแล้วประชุมแล้วขีดเส้นใต้คำนี้นะพวกคุณรับผิดชอบร่วมกันใช่ไหมที่รัฐบาลอายุสั้นของคุณเนี่ย เอาอนาคตประเทศไทยไปเดิมพันกับ MOU ที่สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ให้เป็นภาพลักษณ์ต่อสายตาชาวโลก
อืม เออ
อืม
นี่คุณกำลังจะบอกว่ารับผิดชอบเนี่ยคุณรับผิดชอบยังไงบอกผมได้ปะ
เออใช่อยากรู้เหมือนกัน
อืมอืม อืม
ผมเห็นตั้งแต่สุชาติชมกลิ่นธนกรวังบุญคงชนะ
อืม
หรือไปถึงคุณสุขจีหรือคุณ
สุภจิ
คุณศรีศักดิ์
ศรีหศักดิ์
คุณศรีศักดิ์
ศรีศักดิ์แล้วอะไรคุณเอกนิติไปจนถึงคุณอนุทินน่ะพูดแต่ละอย่างเนี่ย คุณประชุมกันมาเนี่ยผมอยากรู้คุณประชุมเรื่องเดียวกันเปล่าวะ
อืม
อืม
เนื้อหามันสเปะสปะ แล้วอันนั้นคือบทบาทที่เรากำลัง อาจจะถูกตั้งคำถามจากเวทีโลก
อือฮึ
ไม่พอนะครับ คำถามที่คนไทยถามคือ การทำเหมืองแร่แรร์เอิร์ธเนี่ย
อือฮึ
มันส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมบ้าง เร็วๆนี้ไม่นานมานี้และมันยังไม่จบนะครับ
ฮะ
แม่น้ำกกอ่ะ
อืม
การทำเหมืองแร่แม่น้ำกกอ่ะ ยังไม่ได้ความชัดเจนเลยว่าสารปนเปื้อนมลพิษต่างๆเป็นอย่างไร
อืม
อืม
การที่อาจจะมีการอนุญาตให้ใช้เทคโนโลยีบางตัวเข้ามาทำเนี่ย
ครับ
คุณได้ประเมินถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านี้หรือยัง
อือฮึ
คุณมีมาตรการเยียวยารองรับอย่างไรบ้างการจ้างงานคนไทยหรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อให้เราสามารถต่อยอดของเราเองได้เป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
คุณคิดอะไรไปแล้วบ้างก่อนคุณตัดสินใจเซ็น MOU ผมไม่ทราบ
อืม
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องตลกมากการเซ็น MOU ที่คุณเหมือนจะเซ็นและยกเลิกเองได้ง่ายๆผมไม่อยากจะไปเปรียบเทียบกับเรื่อง MOU 4344 กลับจะโยนปัญหานี้ไปให้ประชาชนตัดสินใจ
อืม
ใช่
อืม
คุณอนุทินกำลังทำในสิ่งที่ ผมแบบ เล่นอะไรวะ
เออมันดูกลับตาลปัตรไปหมดเลยเนาะทุกอย่างอะ
อืม
ประเทศต้องแบกรับผลกระทบจากการที่คุณจะทำอะไร ในช่วงที่คุณพรีวิวเป็นรัฐบาลให้คนเห็นในเวลาไม่กี่เดือนนี่ผ่านมาเดือนกว่าคุณอนุทินนี่ ทำอะไรลงไปวะเนี่ยหลายอย่างมากๆทั้งที่จริงๆแล้วอะย้อนกลับไปวันแรกนะ ถ้าคุณไม่ตั้งครม.สักคนเลย แล้วก็เดินหน้าไปสู่การประชามติแล้วก็ ยุบสภา
อืม
คุณเป็นพระเอกเลยนะคุณสามารถจะลงเลือกตั้งได้แบบคนรู้สึกว่าโอ้โหคุณแม่ง ยึดมั่นทำแค่นี้แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทุก move ของคุณอนุทินน่ะทำไมดูแบบเรื่องที่ควรแก้อย่างเรื่องปัญหาไทยกัมพูชาก็ดูเกรงใจแต่เรื่องสินทรัพย์ทรัพยากรในประเทศไทยคุณดูเอาไปประเคนโดยที่ตอบคำถามสังคมไทยไม่ได้ขนาดนี้
อืม
อืมอืม
ไม่ใช่ผมปฏิเสธการที่เราจะใช้ทรัพยากรที่เรามีเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในโลก
อืม
แต่คุณอนุทินน่ะ กลับเลือกจะทำเรื่องนี้โดยที่แบบไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้เลย
อืม
มันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง
อืม
มันมีคนที่เตรียมข้อมูลเรื่องแรร์เอิร์ธประเทศไทยยัดใส่มือคุณอนุทินเราไปให้ โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเรามีของนี้สนใจเปล่าแต่ว่าลดภาษีให้เราหน่อยเอาแค่นั้นจริงๆเหรอ
เออเออเออ
คือผมพูดแล้วคือเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่มา
อืม
summarize ประเด็นที่ผ่านมาตลอดวันหลังจากการไปเวทีสุดยอดผู้นำอาเซียนของคุณอนุทิน
อืม
แล้วผมรู้สึกแบบ โอ้โห เรื่องนี้มันไม่ได้อะ
อืมอืม
ไม่ได้เลยอะ
อืม